สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแววมา งานกาชาดจ้าของอำเภอจุน บริเวณนี้ก็จะเป็นโต๊ะจีนให้ ปะ <laughs> อันนี้ก็เป็นซุ้มนิทรรศการซุ้ม มีป่าโป่งจ้ะ อ่ะขบวนกำลังเข้ามาจ้ะ อ่าบริเวณน้ำพ่นก็จะเป็นโซนอ่าซุ้มต่างๆจากของเทศบาลแต่ละเทศบาล ก็จะมาจัด ร่วมกัน
เอาฟังเพลงสาวจีเจ้าสาวจี
ขบวนเริ่มเข้ามาแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นมัจฉากาชาด นี่สองสาว ขบวนมาแล้วจ้ะ ถ่ายวิดีโอ
ตำบลห้วยเข้ากลางสวัสดีเจ้า เดี๋ยวมาฟ้อนกันนะเจ้า ดี ฮักกันนะบะตันคนปี ก็จูสาวจี คนดีได้ ลอง เอาคืนนะมาตั้งใจเจ้า ความฮักของเฮาหมดเสียแล้วหลอ ฮักหวานมาคงแล้วหนอ ขอหยุดขอกอลาฮักต่อ
ของประชาชนทุกคนในอำเภอจุน
หาโต๊ะนั่งกันจ้ะ
ที่ได้ร่วมกันนะคะสนับสนุนในเรื่องของการจัดงานศิลปะวัฒนธรรม
โต๊ะนั่งก็จะเขียนชื่อติดไว้ทุกโต๊ะ
แล้วก็ของดีอำเภอจุนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นนะคะ มีอีกหนึ่งขบวนเข้ามาแล้วค่ะ น่าจะเป็น
ตำบลพระธาตุขิงแกง
ตำบลพระธาตุขิงแกง
อ่า ค่ะ
ครับ เราเห็นป้ายใหญ่ ๆ เข้ามาเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องจากชาวตำบลพระธาตุขิงแกง ที่นำขบวนเข้ามานะครับ ก็ในปีนี้นะครับงานศิลปะ
มีทั้งหมดเจ็ดขบวนจ้ะ เจ็ดตำบล
วัฒนธรรมและของดีอำเภอจวนกองสะบัดชัยหรือเปล่านะครับ กองสะบัดชัยที่จะ
แห่ขบวน
ร่วมงานกาชาดจ้ะ
แห่ขบวนเราต้อนรับท่าน
ค่ะ
อ่าอำเภอจุน
ประธาน ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็จะมีขบวนแห่แล้วก็
เราจะเรียกว่ามีการแห่
เราก็จะเดินแฟชั่น
แห่ขันโตก
ขันโตกเอกนะ
โชว์จ้ะ
แต่
ครับแห่โตกเอกเข้ามาที่จะ
ไม่ได้ยินเสียงหรอก
ให้ท่าน ไปยังโต๊ะท่านประธานในพิธีนะครับ
ใช่ค่ะ และสำหรับขันโตกในปีนี้นะคะเราก็จะปรับรูปขบวนรูปการวางโดย
ตอกอ่ะ
นะครับ ถ้าหากว่านั่งปูเสื่อนั่งกับพื้นก็อาจจะ
อันนี้ก็
มีปัญหากับหัวเข่าแข้งขา
โต๊ะใกล้จะเต็มหมดแล้วจ้ะ
<laughs> กับผู้สูงวัยต่างๆ
ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีนักเรียนจาก
ตอนนี้เรามีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนแล้วก็รับประทานอาหารกันอย่าง
ค่ะ
สบายใจนะครับ
ใช่ค่ะในปีนี้เชิญท่านตรง โต๊ะกลางนะคะ โอเคค่ะค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ
ไปจากความจ
ผ้ายกดอกนะครับแล้วก็
สวัสดีครับลูกทุกครับ
คุณนายก็จะมาผ้าในชุด แฟชั่นประยุกต์เหมือนกันเป็นผ้าไทยรู้สึกเป็นผ้าหมี่นะครับผ้ามัดหมี่นะครับแล้วก็จัดเป็นชุด
อำเภอจุนมาพร้อมกับคุณแขนภางานดี ซึ่งก็ทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาปงค่ะ พร้อมกับเบบีอีกสองคนนะคะ น่ารักมากค่ะ
ผ้าในผ้าชุดผ้าไทยประยุกต์นะครับเป็นผ้าผ้าไทยพื้นเมืองรู้สึกเป็นผ้าท่านในท่านปลัดรู้สึกจะเป็นผ้า ลายยกดอกผ้า
หนุ่มน้อยสวัสดีครับได้เลยค่ะสวัสดีครับลูกทุกครับ
ผ้ายกดอกนะครับแล้วก็ คุณนายก็จะมาผ้าในชุด
ค่ะ
แฟชั่นประยุกต์เหมือนกันเป็นผ้าไทยรู้สึกเป็นผ้าหมี่นะครับผ้ามัดหมี่นะครับแล้วก็จัดเป็นชุดที่สามารถใส่ไปทำงานได้เลยนะครับใส่ทำงาน
ใส่คลุมได้นะคะ
ด้านนอกก็เป็นผ้าผ้าฝ้ายแล้วก็จัดแต่งด้วยลวดลาย
โอ้ ตัวน้อย bye bye ด้วยค่ะ น่ารักมากนะคะ
อ่า
ตัวน้อย
ครับ
bye bye ค่ะลูก เออน่ารักที่สุดเลยค่ะ นะคะ ท่านปอาวุโสค่ะท่านปหนึ่งนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านปลัดด้วยครับด้วยครอบครัวครับผม อ่ามาในชุดเท่ในชุด ชนเผ่าชาวเขาด้วยนะครับอ่าอาจจะเป็น
บ๊ายบายที่สองค่ะ
เป็นผ้า มาคู่ที่สองครับผม
ผู้ที่สองมาจากทีมปกครองนะคะ เป็นปกครองจากตำบลพระธาตุขิงแคงค่ะ โดยท่านทวีจอมทองนะคะ พร้อมด้วยน่าจะเป็นลูกสาวนะคะ เด็กหญิงพัสตาพรจอมทองค่ะ ทั้งสอง
มาในชุดผ้าพิมพ์ลายใบไม้
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ได้รับ
เป็นของดีของตำบลพระธาตุขิงแกงเลยนะคะ
ครับผมซึ่งได้รั่
ใช
บการส่งเสริมจากทาง พัฒนาชุมชนนะครับทาง
ใช่ค่ะ ทางพชนะคะ พัฒนาชุมชนก็ค่ะ
ครับผม
จากปกครองตำบลทุ่งรวงทองค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าสุภาพสตรีท่านจะเป็นท่านที่ได้รับรางวัลแม่เฮือนงามในปีที่ผ่านมาด้วยนะคะคราวก่อนนี้นะคะ
อ๋อไม่น่า ดูท่วงท่าการเดินนะครับ
สวยมากค่ะ
อ่า
แล้วผ้านะคะจะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ
อ่า
เป็นผ้าฝ้ายผ้าไทยลื้อทอทอแบบไทยลื้อลายน้ำไหลนะคะ
ครับผมเป็นผ้าสีชมพูนะครับผ้าพื้นสีชมพูด้วยลวดลายผ้าริ้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นไทยลื้อลวดลายไทยลื้อโบราณจริงๆ แต่ว่าสีสันอาจจะมีการประยุกต์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
การตัดเย็บแบบนี้จะเป็นผ้าไทยลื้อโบราณจริงๆนะครับ
เสียงเชียร์ก็หึ่มเหมือนกันนะคะ อ่า
มาในชุดสีชมพูนะครับ ท่านหญิงด้วยจะโพสเก่งนิดนึงนะท่านเป็นแม่บ้านงามในปีแม่เฮือน
แม่เฮือนงามในปีที่ผ่านมาท่านได้รับรางวัลด้วยนะคะ
แม่เฮือนงามอันนี้คือ เดี๋ยวของวันสุดท้ายจะมามอบรางวัลต่อเนาะ
ใช่วันเมื่อก่อนวันวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ออกแถลงข่าวไปแล้วนะคะค่ะ
ครับ <laughs> พ่อบ้าน
เป็นโอกาสค่ะเป็นโอกาสค่ะ
พ่อบ้านอาจจะเขินนิดนึงพ่อบ้านไม่ค่อยคุ้นเวทีแม่บ้านจะคุ้นเทศบาลใช่ไหมคนหน่วยงานอบตนะครับที่ผ่านไปนะครับช่างภาพนะครับช่างภาพสื่อมวลชนก็พยายามนำเสนอนะสุดฤทธิ์นะครับวันนี้นะครับข่าวนี้ภาพ
ค่ะ นายวีรยุทธ์วงเจริญ และก็คุณชนะชพรไทยโทนะคะ จากโรงเรียนบ้านล่องแม่ค่ะ
คุณครูมาจากบ้านร่องแม่ตำบลจงเราบ้านร่องแม่จะเป็นชุมชนที่มีชุมชนของกลุ่มไทยลื้ออยู่เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฉะนั้นวันนี้ทั้งสองท่านมาในชุดไทยลื้อทั้งชายและหญิงนะครับเป็นชุดไทยลื้อนิยมผ้าสีเข้มนะครับโดยเฉพาะผ้าสีผ้าสิ้นของท่านหญิงเนี่ยก็จะเป็นผ้าสิ้นไทยลื้อแท้ๆนะครับโอ้มีการโพสสวยๆนะครับ
น่ารักมากค่ะ ขอย่อนานๆนะคะ
อ่า
ช่างภาพยังจับภาพไม่ทันค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อ่าตอนนี้มีถุงหมากแดงนะถุงแดงตอนนี้ถ้าเป็นไทยลื้อจริงๆก็ถุงไทยถุงย่ามแต่นี่เป็นถุงประยุกต์นะครับเป็นย่ามประยุกต์ที่สามารถจะใช้ไปในงานใช้โทรใส่โทรศัพท์ใช้ใส่สตังค์เศษเหรียญอะไรได้นะครับก็จะเป็นประดับด้วยเครื่องเงินนะครับเสื้อก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับชุดนี้นะครับโดดเด่นพื้นดำตัดด้วยเครื่องเงิน
อันนี้เขาเรียก เรียกว่าในในส่วนของเสื้อนะคะก็จะเป็นเสื้อที่บอกว่าเป็นไทยลื้อ
ครับ
original เป็นไทยลื้อแบบโบราณที่สืบต่อมาเลยที่แบบว่ายังไม่มีการประยุกต์นะคะ
ครับค่อนข้าง ครับ ครับผม
แล้วสำหรับบ้านร่องแมดนะคะโดยโดยทั่วไป
ครับก็จะเป็นชุมชนของไทยลื้อนะครับที่ยังมีการทอผ้าโดยเฉพาะผ้าสิ้นเนี่ยโดยผ้าสิ้นลายน้ำไหลที่เราเห็นเป็นแถบสีเขียวสีขาวชมพูแดงเป็นริ้วตัวนั้นคือเป็นลายน้ำไหลนะใช้เทคนิคการเกาะล้วงนะครับการเกาะล้วงคือล้วงเส้นได้มาทีละเส้นละเส้นมาเกาะเกี่ยวกันจนเป็นลวดลายของน้ำไหลนะครับอันนี้คือเรียกว่าลายน้ำไหลนะครับ
กลุ่มเลยนะคะ กลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอจุนค่ะ มีคุณสุภาพรนะคะ นางสุภาพรจันนา นางแววดาวนครไทยสงฆ์นางเทียนชัยธนวงศ์ นางสุภาวดีพันชัย นางอารีสารพัฒน์นางดวงพรหวนอารมณ์ และนางสมปองชัยวุฒินะคะ มาจากกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอจุน ซึ่งสนับสนุนโดยคุณสิทธิโชคชะชินรำค่ะ
เป็นชุด ด้วยผ้า ฝ้ายพื้นเมืองนะครับผ้าประยุกต์ตัดเย็บประยุกต์แล้วเป็นผ้าสิ้นที่สวมใส่ทั่วไปก็มีเป็นกระโปรงก็ได้นะครับตัดเย็บเป็นผ้าแบบไทยลื้อนะครับมีลายน้ำไหลไทยลื้อหลายแบบนะครับเป็นกางเกงก็ได้
เป็น กางเกงก็ได้ เราต้องบอกเลยว่า แบบว่าสามารถทำแบบในทรงเดิมก็ได้ออกแบบมาเป็นทรงใหม่เพื่อจะให้เข้ากับยุคสมัยก็ได้นะคะ
ครับผม ใช่สามารถใส่ได้ในหลายรูปแบบนะ
ใช่ค่ะ แล้วมี
จะเห็นได้ว่าผ้าไทยของเรานะครับสามารถมาตัดเย็บแล้วเป็นผ้าที่ทันสมัยได้เลยนะครับ ใส่ออกงานทั้งงาน งานกลางวันงานกลางคืนนะหลายรูปแบบได้เลยนะครับอันนี้เราสามารถที่จะเห็นว่าอันนี้เป็น ผ่านกระบวนการดีไซน์นิดนึงนะครับแล้วก็ตัด สวมใส่ในชีวิตประจำวันที่จะสามารถนำไปใช้ได้จริงๆนะครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ จากกิ่งกาชาดอำเภอจุนค่ะ กิ่งกาชาด